ไหม หืม นู่นน่ะเขากินข้าวกันอยู่นู่นน่ะไปเลย วิ่งตามรถครูกันเป็นแถวเลยไอ้หนูอะ ติดคอนะ มันติดคอนะ วิ่งตามรถเขาทำไมเนี่ย มาเลยรถมาแล้วนะ รถมาแล้วนะ ไอ้เก้งรถมาแล้วไปกินข้าวเลยเดี๋ยวนี้ ไปเลย เอารถเอารถเอา รถเอา น่ะเขากินข้าวกันนั่นน่ะเห็นไหม อ่ะไอ้หนูอ่ะ หนูเอากินแล้วแม่จะไปเร็ว เดี๋ยวเข้ามาแย่งเอา วิ่งไม่ได้มา ไปกินข้าวเดี๋ยวนี้ไป ไปเลย ไปกินข้าวเลย ไปกินข้าวเลย อ้าว ไปกินข้าวเลยเสือ อ้าว ไอ้หนูแม่ไปแล้ว แม่พี่ตุนกินมั่ง แม่ไปแล้ว หนีหนี นี่รถมาแล้ว หนี รถมา